สี่ตัวสี่เรื่องมายุ่งไว้ตัว ยายสมบูรณ์คือสิโชดตูนเนาะวันนี้เนาะ
เบิ่งเอาม่อนเนาะ
มานี่มาเร็ว มานี่มา สะดุดให้จะตาเนี่ยสะดุดเถอะ สะดุดเถอะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยายสมบูรณ์ ยายสมบูรณ์ก็มาเปิดร้านแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ทำไม มันเริ่มกระตุกอีกแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ ใช่ปะเนาะ ยายสมบูรณ์ มานี่มาเร็ว สัญญาณไม่ดีเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ มีกระตุกอีกแล้วค่ะ จะดับหรือจะอยู่เนาะ เนาะค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ยายสมบูรณ์ก็มีผล 20 ตะกร้านะคะ 20 ตะกร้า เชิญนะคะ เชิญเชิญค่ะ ผลไม้ยายสมบูรณ์ก็จะเป็นของแม่ บุษบากับพายลีโอนะคะ ครอบครัวแม่บุษบากับพายลีโอค่ะ สวัสดี